ขอใหม่ครับผมขออยากขออยากลองกระทะโคควยอะไรคิงใหม่ฮะ
เฮ้ย
โดนไหมฮะ
แน่ไม่โดนครับไม่โดนก็ผมปัดหมดครับผม
เย้ เป็นไปได้ว่ะ นี่แหละครับผมซื้อวันนี้ผมผมแถม
ไม่ไม่ไม่มันยิงมันยิงไม่เข้า มันยิงไม่เข้า
ซื้อวันนี้ผมแถมซื้อวันนี้ผมแถมดิวโดให้
เฮ้ย airdrop ตรงนู้นว่ะอันนึง
เราเรากลัวที่ไหนอะ
เปิดแล้ว
แต่มัน แต่มัน
ยิงเปิดแล้วตอนนี้
โอเค ถ้ามันมาหาเราเราก็ซุ่มยิงมึงเลยจบ
มันมันไม่มาหาดิมันไปแล้ว
มันไม่เห็นเราหรอ
เอ้ยใครอยู่ใกล้รถบ้างวิ่งกลับไปเอารถดิ
มันไม่เห็นเราหรอ
เออไอ้กายวิ่งกลับไปเอามา พี่พี่พี่กายมาเนี่ยพี่กายเออตามมา
โอเค
เอ้ยมาว่ะมาพี่กายพี่กายมามา นอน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 
นอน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 หมอบหมอบไม่หมอบกูแดกไอสัตว์ มันน่าสอยจริงๆเลยพวกเนี้ย
โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้อ๋อมันไปนู่น ไปแล้ว
มันคงเออปล่อยมันไปพี่มันไม่สู้เราเราไม่สู้อ่ะ
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ย airdrop ใกล้ๆเลยนี่หว่ามามามา airdrop ใกล้ๆเลยฮัลโหล
มันก็ไปเอาไอ้ดอกนี่ว่ะ
มึงก็ขับมารับสิเว้ย
ชัวร์เลย
มันไปเอา airdrop มันไปเอา
มึงก็ขับมารับสิ
airdrop
สู้ไหมสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
เออมารับ อ่ะคราวเนี้ย ไอ้ก้าไอ้ก้าไปนั่งไอ้ก้าไปนั่งเดี๋ยวกูขับเอง
มาเร็ว โอ้โห
เออ
ไม่เอาเหมือนตะกี้นะกูหลอนเลยนะเว้ย <laughs> อ่าเฮ้ยไอ้ก้าก้าขึ้นมายิงกับพี่ขึ้นมายิงขึ้นมายิง
ไม่น่าจะมีแล้ว
เฮ้ยนั่นน่ะมันมันมัน มันมีคนอยู่ตรงนู้นน่ะนั่นน่ะ
สู้ไหมสัตว์สู้ไหมสัตว์สู้ไหมสัตว์ สู้ไหมสัตว์สู้ไหมสัตว์ ไม่รู้อะ สู้ไม่รู้กูคิวแล้ว
มันก็น็อกน็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่ง
ดีดี
เรียบร้อยฆ่าไป
เฮ้ยมันพี่แหลก
ไอ้เหี้ยน็อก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 
แม่งนัด respawn แม่งนัด respawn
กูน่ะน็อก เอาพี่กายไม่ลงเหรอพี่
ฮัลโหลพี่กายช่วยช่วยช่วยคุ้มกันหน่อยฮัลโหล